นี่คือ Bright เจ้าตำรับแห่งความหน้าไม่อาย ทำไมถึงหน้าไม่อาย เพราะสิ่งที่ทำอ่ะในผู้ชายปกติอ่ะมันจะทำไม่ได้ เพราะมันอาย ฟังเอาไว้นะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันอายจนเราไม่กล้าทำพอเราไม่กล้าทำปั๊บเพลงมันก็ไม่สุด พอไม่สุดมันก็คือไม่ใช่ แต่เนี่ยมันคือมันคือชีวิตไทยอ่ะ แล้ว Bright ทำอ่ะพี่เห็นทุกอย่างเลยที่ Bright ทำเช่น โนรา หรือว่าเป็นพรานบุญก็มี แถมเป็นหนังหนังตะลุงก็มี คือมันมีทุกอย่างเลยอ่ะ มันมีทุกอย่างที่บ้าน Bright มีอ่ะ แล้วพี่ดู พี่เชื่อว่าถ้าเป็นคนใต้มานั่งดูแล้วเขาต้องน้ำตาไหลแล้วรีบซื้อตั๋วรถไฟกลับบ้านเลย มัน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 คือนึกออกไหมว่าทำไมเราถึงบอกว่าสาวรำวงหรือตังเกอะไรเนี่ยมันยังดูเป็นไฮโซอยู่ เพราะมันไม่บ้านเท่านี้ มันต้องกล้ามากกว่านี้ มันต้องหน้าไม่อายมากกว่านี้ หน้าไม่อายที่จะทำในสิ่งที่แบบว่ามันทำแล้วดูดูขัดขัดเขินเขินกับตัวเอง คือหนุ่มยุคใหม่อ่ะยุคเกาหลีแล้วว่าจู่ๆมาทำปักใต้บ้านเราจะไปไหนนึกออกไหมในคนปกติทำไม่ได้ แต่ Bright ดันหน้าไม่อายทำได้ มันคือคำชมปนคำด่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าแต่ต้องถือว่ามันมันผ่านตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอื่นในเพลงที่เป็นบ้านๆแบบเดียวกัน จะต้องจะต้องหาทางศึกษาวิธีกำจัดจุดอ่อนของตัวเองตรงนี้ไปคือทำให้มันดูดูดู smooth ทุกอย่างมันเป็น harmony กันหมด ร้องก็ดีท่าทางก็ดูแบบว่าไปกันหมดจนไม่รู้ไม่วันนี้ไม่ชมแล้วเดี๋ยวเสียอีก ไม่เอาแล้วคือไม่ชมแล้วคือพูดง่ายๆคือมันไปกันได้ดีมัน get along well ก็แล้วกัน แต่ว่าแต่ว่าอันหนึ่งที่ที่ Bright มักจะเป็น เดี๋ยวถึงเวทีจริงก็อาจจะเป็นอีก ต้องสะกดจิตไว้ว่า อย่าอายอย่าตื่นเต้น คือความตื่นเต้นที่กลัวว่าฉันทำออกไปแล้วมันจะดีไหมเนี่ยมันจะทำให้มันทำให้ Bright เนี่ยเกรงก่อนในตอนแรก แล้วเดี๋ยวมันก็มา feel feel นั้นมันก็มาไอ้ feeling เนี้ยมันมาอยู่แล้วแหละ แต่ว่า Bright จะตั้งใจกับมันก่อน ลองขอให้สนุกแล้วแบบว่าเนื้อออกไหมเธอเป็นคนใต้แล้วร้องเพลงที่ชวนเพื่อนกลับบ้านอีกมันเลยมันเลยได้อะมันคือมันเบิ้ลความจริงใจเข้าไปหลายอัน แล้วความที่บ้านๆความที่ไม่คิดอะไรหน้าไม่อายที่จะทำไอ้สิ่งที่มันต้องทำเนี่ย มันก็เลยทำให้ทุกอย่าง smooth ไปหมดเป็นสมูทตี้ดูดปุ๊ดปุ๊ดไปเลยสบายลื่นคอ เอออร่อยขอบคุณครับ ครับ